แกะกล่อง iPhone 15 และ 15 Pro Max สีชมพูและไทเทเนียม เครื่องจริงอยู่ในมือเฟื่องแล้วนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยกำลังจะรอรับหลังจาก pre-order ไปเมื่อวันศุกร์นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเครื่องที่เราคัดสรรมาแล้วเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ 15 ซึ่งสีคือสีชมพูตั้งใจใส่สีแบบชมพูข้างในมาเห็นไหมแล้วก็อันนี้ก็คือสีไทเทเนียมนะคะ ซึ่งเฟื่องเลือกมาเป็นสี natural titanium ซึ่งก็เข้ากับสูตรของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันนะคะ ว่าเอ๊ะข้างในเป็นยังไง แล้วก็สัมผัสจริงหลังจากที่ดูงานเปิดตัวมาแล้วเนี่ยพอได้จับได้สัมผัสต่างๆ มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวอัน 15 ก่อนเลย คือต้องบอกว่า มันสวยมากเลยอะทุกคนมันเป็นสีชมพูที่มันเป็นแบบความละมุนตุ้นอะผู้หญิงหลาย ๆ คนอะเห็นตั้งแต่งานเปิดตัวอาจจะต้องแบบปันใจมาให้ซีรีส์นี้มารุ่นนี้ เพราะว่ามันเป็นสีพาสเทลที่น่ารักมากในทุกๆสีนะคะ ซึ่งสีชมพูคือเข้ากับiMac ของเฟื่องนะคะ สีชมพูอันนี้พอดีก็เลยแบบเฮ้ยดูละมุนไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเฟื่องจะมาลองดูอุ๊ยพอร์ต Type C ค่ะตามที่มานะคะปึ๊บแกะตรงนี้นิดนึง ปุ่มต่างๆ ใดๆ มันเป็นชมพูที่ดูมีความแบบพาสเทล นม ละมุน ตรงนี้สังเกตว่ามันจะมีความแบบเงาเงานิดนึง ที่ดูในงานเปิดตัวคิดว่ามันจะเป็นแบบกระจกทั้งหมดทั้งบาน แต่ว่าอันเนี้ยข้างหลังมันเป็นด้านๆ ซึ่งก็มีข้อดีในมุมที่มันไม่เป็นรอยนิ้วมือนะคะ แต่ว่าก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะให้ดูซูมไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดูสัมผัสต่างๆ แต่ตรงนี้สีทุกอันเป็นแบบสีเดียวกันทั้งหมดทุกส่วนขอบกล้อง ตรงแถวแถวขอบกล้องตรงนี้ก็คือเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ Type C อย่างที่บอกน้ำหนักถือว่าก็ค่อนข้างเบานะคะ Dynamic Island มาแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกไปก็คือ ปกติเนี่ยรุ่นเริ่มต้นตอน 14อ่ะยังไม่มี Dynamic Island ซึ่งก็เป็นแบบตำนานตอนนั้นว่ามันคือแบบเกาะแห่งnotification หรืออะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมาแล้วในรุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นของอันนี้เนี่ยก็คือ 32,900 บาท สเปคเนี่ยจะคล้ายๆกับ 14 Pro ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าก็คือจะได้สีที่มันละมุนกว่ากับกล้องเนี่ยอาจจะแบบเหลือแค่ 2 กล้อง ซึ่ง กล้องหลักก็คือ 48 ล้านพิกเซล ก็คือยังได้ความแบบคมชัด แล้วก็แบบมี Portrait Mode ที่มันเป็น automatic อะไรต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวรอดูรีวิวเต็มอีกที เดี๋ยวจะส่งน้องใหม่ไป test กล้องอะไรต่างๆนะคะ ให้ดูในแต่ละรุ่นกันไป อันนี้ แกะกล่องเสร็จนะคะ จะสังเกตว่าจริงๆอ่ะมารอบนี้มันไม่มีพลาสติกอะไรเลยตามธีมของ sustainability ที่ Apple พยายามเน้นย้ำอย่างยิ่งว่าเราจะกลายเป็น carbon neutral อะไรเงี้ยคือทุกอย่างเป็นกระดาษทั้งสิ้น สิ่งหนึ่งที่ฉันประทับใจ <laughs> คือ มันเป็นสาย เขาแถมสาย USB-C to C มาให้นะคะ แล้วเป็นสายถักค่ะทุกคน ในนี้มีอะไรอีก ก็น่าจะเป็นเข็มจิ้มซิมทั่วไปปกติธรรมดาใช่ค่ะ จบแล้วก็โลโก้ Apple นะคะ เรามาดูไทเทเนียมกันดีกว่า เพราะว่า ตอนเห็นในวิดีโออ่ะก็รู้สึกว่าดูพรีเมียม แต่อยากรู้ว่าของจริงอ่ะ feeling มันจะขนาดไหน พร้อมกับจะไปแตะแตะที่มันเป็นข่าวนิดนึงว่าคนจับเยอะเครื่องทดลองที่ Apple Park ต่างๆ เนี่ย มันเป็นร้อย พูดยังไม่ทันจบฉันก็เหลือบไปเห็น นี่ค่ะคือของจริงของความ 15 Pro Max Natural Titanium นะคะ ดิฉันว่ามันมีแนวโน้มที่มันจะเป็น <laughs> ลายนิ้วมือหรือเปล่า เธอเบาลง เบาลงอย่างมีนัยสำคัญ เบาลง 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 อันนี้คือ 14 Pro Max หนักกว่า อันนี้เบาเลย ถือว่าเป็นมือถือที่เบานะคะ ในรุ่นนี้ นี่คือดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนะคะ ปุ่ม อันนี้กลายเป็น action button นะ ปกติมันจะแบบเปิดปิดเสียงใช่ป่ะอันนี้คือเราสามารถแบบสั่งการได้หลายอย่างว่าจะให้ button เนี้ย ปุ่มเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะคะ มี 3 กล้อง มีหุย อยากให้ซูมเข้าไปดูในรูกล้องนิดนึง มันมีความแบบว่าอันที่มันเป็น เลนส์ซูมอะ tele ที่มันแบบไฮไลท์ของรุ่นนี้มันคือการใช้เลนส์ได้ 7 ระยะนะคะ ซึ่งช่างภาพน่าจะมีความชื่นชอบ เพราะว่าการใช้แต่ละช่วงเลนส์เนี่ยก็มีความแตกต่างกันไป วัสดุเป็นรีไซเคิลอลูมิเนียมนะคะ มันก็เลยทำให้แบบโอเค อาจจะต้อง trade off ซึ่งอันนี้เฟื่องบอกแล้วว่ามันเป็น challenge ว่าทำยังไงให้มันยังรักโลก ยังดูสวยยังทนทานอยู่ ซึ่งอันนี้ถ้าพูดถึงความรักโลกแล้วก็เบาอะไรต่างๆเนี่ยไทเทเนียมก็ออกมาแบบ ชอเป็นผืนออกมาได้โอเคนะคะ แล้วก็ความทนทานเนี่ยก็คือเขาบอกว่าแบบแข็งแกร่งระดับอวกาศอะไรต่างๆ ซึ่งก็นะคงไม่มีใครอยากจะแบบไปทำมันตกแบบไม่ใส่เคสหรืออะไรทั้งหลายแหละเนาะพอมันเป็นสีเนี้ยทุกคนพอมันเป็น natural titanium อะไม่รู้ว่าสีอื่นจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะต้องไปรอดูแต่พอแบบ ความเปลือยถ้าคิดให้มันเปลือยอะมันก็ดูเปลือยผิวเราสวย แต่ว่า คิดนี่แบบหนึ่งอะมันคล้ายๆกับอะไรสักอย่างหนึ่งปิ้ง รอยนิ้วมือก็อาจจะดูมาจริงนะ เดี๋ยวต้องลองใช้จริง ๆ ว่ามันแบบเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่นะคะ นี่ค่ะก็มากับพอร์ต Type C นะคะ ซึ่ง Type C ของรุ่น Pro แล้วก็ Pro Max นะคะ จะเป็น USB C 3.2 ซึ่งก็ค่อนข้างเป็นเทคโนโลยีที่ ถ่ายโอนข้อมูลต่างๆ ได้เร็ว สามารถแบบมี external storage มาต่อกันไว้ได้นะคะ แล้วก็แถมสายถักเหมือนกันเลย C to C ขอบคุณ Apple มาณที่นี้ด้วยนะคะ คือมันคือชิปใหม่ล่าสุด A17 Pro เล็กแค่ 3 นาโนเมตรนะคะ แล้วก็เน้นพวกแบบเรื่อง GPU ที่ทรงพลัง AI ที่ทรงพลังต่างๆ ต้องไปลองใช้เขาแบบว่าเด็ดเรื่องการเล่นเกมถ่ายรูปที่แบบชัดๆเลย เดี๋ยวยังไงมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ซึ่ง 2 รุ่นนี้เพิ่งเชื่อว่ายังมีหลายคนที่ กำลังรอตัดสินใจอยู่นะคะ คนที่ซื้อไปแล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันด้านล่างได้ว่าเลือกเพราะอะไรเลือกสีไหนนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเฟื่องคิดว่าหลายคนก็มาถามเฟื่องเหมือนกันว่าควรเปลี่ยนเลยไหมอะไรยังไงนะคะสำหรับเฟื่องเฟื่องชอบพูดแบบนี้ ถ้าสนใจจะเปลี่ยนเป็นรุ่น Pro หรือว่า Pro Max เนี่ยถ้าถือเป็นรุ่น 14 อยู่แล้วนะคะ 14 Pro Max ต่างๆ คืออาจจะยังไม่ได้แนะนำขนาดนั้น แต่ว่าใด ๆ คือต้องไปทดลองก่อน เพราะหลาย ๆ ครั้งแบบถ้าพูดถึงสเปคที่มันเห็นน่ะมันก็จะแบบ up ขึ้นมาแหละ แต่ว่าบางทีพอไปถ่ายรูปเลยจริงๆมันอาจจะแบบแตกต่างแบบเฮ้ยฉันจำได้เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ส่วน iPhone 15 เฉยๆนะคะ ถ้าใครชอบสีสันยังชอบหน้าจอเล็ก แล้วก็ เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ได้อยู่ใน ecosystem ของ iPhone เนี่ยก็อาจจะถือว่าน่าสนใจนะคะ ก็ลองพิจารณาดูได้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ iPhone 15 Series นะคะ ก็คือมัน redesign การประกอบค่ะ นี่คือการเฉลยนะคะว่าปกติเนี่ยปัญหาปวดใจของคนใช้ iPhone ใช่ปะคือมันจะแบบเป็นอันเดียวกันเวลาซ่อมก็ต้องเปลี่ยนยกแผงยกเซตอะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยคือสามารถที่จะแบบถอดแต่ละชิ้นส่วนออกมาแล้วซ่อมได้ง่ายขึ้นทำให้ซ่อมง่ายขึ้น ราคาถูกลงด้วยนะคะ ค่าซ่อมอ่ะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณานะคะ และการปกป้องเคสของเราอย่างที่บอกไปว่าถ้าได้เครื่องจริงมาแล้วนั้น เฟื่องจะมาทดสอบกับเคสของ CASETiFY นะคะ ซึ่งเป็นแบบรุ่นใหม่ Ultra Bounce ซึ่งแบบป้องกันการกระแทก อันเนี้ยต้อง test หลายคนบอกว่าชอบตอนเคลี้ยงมือถือดิ เนื่องจากเครื่องมันเบาอยู่แล้ว เบากว่า iPhone 14 Pro Max แล้วพอใส่เคสที่ก็ไม่ได้หนักอยู่แล้วเพิ่งว่าเกือบเกือบเท่ากันกับ iPhone 14 Pro Max ที่ไม่ได้ใส่เคสนะคะ ซึ่งการปกป้องนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราปกป้องเครื่องสุดที่รักของเราที่ต้องเก็บเงินนะคะ ในการซื้อเครื่องนี้มาได้ในหลากหลายสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการตกตรงขอบมุมต่างๆนะคะ มีให้ครบทุกมุมนะคะ อยากจะตกจะเด้งแบบปกติหน้าจอความละเอียดสูงนะคะ ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราละเอียดแบบยิบอย่างนี้นะคะ สมมติว่าแบบเอ้ยสวัสดีค่ะ test test แบบเออเราก็อยากจะแบบเดินแล้วก็แบบอยู่ดีก็ตกแบบ
อุ้ยน่าจะเลยเหรอ
เธอฉันลุ้นนะเว้ย ฉันพูดจริง ไม่เป็นไรเลยค่ะ <laughs> ไม่เพราะเมื่อกี้ที่ฉันทำตกแบบว่า ตกแบบคว่ำไงตอนแรกไม่ได้กะ คือเพราะว่าไม่ได้เตรียมนะคะนี่คือแบบธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ ตกหน้าคว่ำก็ไม่เกิดอะไรขึ้น นี่เป็นการทดสอบแบบ real จริง เฮ้ย มันเด้งค่ะ มันเด้ง
ลองคอคอไหมคะ ไหน
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เปิดเครื่องก่อนอันดับแรก เธอมันเด้งเมื่อกี้เห็นจังหวะเด้งปะมันเด้งแบบว่า ทรงตัวแบบสวยนี่แหละค่ะ เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่แบบว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะถนอมเครื่องของเราไว้ได้ค่ะหวาดเสียวนะคะ ก็จอยังไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็คือแบบฟิล์มเฟิร์มอะไรก็คือยังไม่ได้ติดนะคะ เดี๋ยวฟิล์มเข้าได้นะคะ นี่ดีเนาะเพราะปกติเวลาแบบกล้องตกอะไรเงี้ยคือน่ากลัวเกิน อันนี้ก็คือแบบขอบของกล้องเตาแก๊สของเราได้ถูกปกป้องเรียบร้อยนะคะ มาลองแกะดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าภายใต้กันที่ข้างนอกดูไม่เป็นไร ข้างในนั้นอาจจะเป็นไรก็ได้ เป็นหรือเปล่า นี่ไงแต่ว่าเนี้ยเห็นปะสังเกตว่าเขาก็จะแบบว่า this case is made from recycled phone case ก็เป็นธีม sustainability กันเต็มๆนะคะ รักโลกสุดๆ ไปเลยจ้า ทั้ง CASETiFY ทั้ง Apple จ้า อยู่รอดปลอดภัย ไม่มีอะไรที่เป็นรอยค่ะ มีเพียงแค่รอยนิ้วมือเท่านั้นค่ะ มีส่วนลด 15%มาฝากด้วยนะคะ สามารถใส่โค้ด 15 ลดา Unbox ลงไปได้ โค้ดไม่มีหมดอายุค่ะ ใช้ได้ 1 ครั้ง สั่งซื้อได้ทาง casetify.com แต่แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ว่าใช้กับอันที่เป็นรุ่น collab ไม่ได้นะคะ นิดนึงก่อนปิดท้าย อันนี้เป็นข้อสังเกตเล็กๆ น้อยๆ คืออันเนี้ยอากาศ outdoor ใช่ปะ ร้อนนิดหน่อย แต่ก็ยังทนได้ แต่เครื่องอะ ร้อนเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันก็ร้อนอยู่แบบร้อนๆหยุดๆร้อนๆหยุดๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปลอง test ยาวๆว่าการร้อนนั้นจะมีปัญหาหรือไม่โดยเฉพาะขอบเครื่องอะไม่รู้ไทเทเนียมมันแบบอะไรไงหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปลองเต็มๆแล้วมารีวิวกันอีกที อยากให้ไป test ในสถานการณ์ไหนก็บอกกันมาได้นะคะ เดี๋ยวจะส่งน้องใหม่นะคะ ไปรีวิวมาให้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนอยากรู้อะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเครื่องอยู่ในมือเราแล้วเดี๋ยวจะไป test มาให้ค่ะรอติดตาม iPhone Series ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ bye.